สวัสดีค่ะ พลอยจาก Top Chef Thailand นะคะ วันนี้นะพลอยก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ไปที่งาน Sustainability Expo นะคะ สองพันยี่สิบสาม มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนค่ะ ในงานนะคะจะมีมหกรรม Food Festival ค่ะ ซึ่งพลอยอยากให้ทุกคนได้มาลองทานเมนูโชกุปังปิ้งของพลอยค่ะ จุดเด่นของเขานะคะ ก็จะอยู่ที่ไส้ค่ะ ซึ่งพลอยจะมีทั้งไส้หวานและไส้คาวมาให้เลือกทานค่ะ หากใครที่ love ของหวานนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวอ้วน เพราะว่าเมนูนี้พลอยใช้ทั้งหญ้าหวานและน้ำผึ้งที่เป็นสารให้ความหวานจากธรรมชาติค่ะ เป็นเมนูที่ low sugar low sodium และ low calorie อีกด้วยค่ะ นอกจากเมนูของพลอยแล้วนะคะ ทุกคนยังได้อิ่มอร่อยกับร้านอาหารชั้นนำอีกมากมาย ในบรรยากาศสตรีทฟู้ดไทยแบบย้อนยุคค่ะ พบกันวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึง แปด ตุลาคม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ฮห้าถึงหก ชั้น แอล จี ค่ะ มาร่วมสร้างสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า Good Balance Better World แล้วเจอกันค่ะ